วันนี้ผมมีหูฟังดีๆจาก Mercular มาให้นะครับ โดยคุณสามารถสั่งซื้อได้โดยที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หูฟังอันนี้เป็น headset รุ่น SteelSeries Arctis ไนน์ Wireless ครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆสำหรับเกมเมอร์นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสายล็อกหัวที่สามารถปรับให้มันเข้ากับหัวของเราได้ครับ แถมถอดไปซักได้ด้วยนะ หมดปัญหาเรื่องกลิ่นครับ เสียงก็คมชัดมากเป็นระบบสเตอริโอ เจ็ดจุดหนึ่ง ยิงปืนนี่ปัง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 แน่นสะใจเลย และที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้เป็นแบบไร้สายด้วยนะครับ จะไม่มีสายมากวนใจคุณเลย แถมการชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะ ไมโครโฟนก็มีติดหูฟังมาให้นะครับ สามารถดึงออกมาได้ ถ้าไม่อยากใช้ไม่อยากพูดนะใครคุณดันไมค์เสียบกลับได้ด้วยฮะ และระหว่างที่คุณเล่นเกมเนี่ย คนที่เล่นหูฟัง headset จะไปเจอปัญหานี้แน่ๆก็คือคุณไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ไมโครโฟนตัวนี้ทำให้คุณได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะครับทำให้คุณไม่เจ็บคอเวลาเล่นเกมครับ แถมตัวหูฟังเองก็จะมีตัว driver ของตัว SteelSeries ให้คุณไปปรับใช้ได้ด้วยนะครับ มันสามารถปรับเสียงแยกกันได้หลากหลายประเภทเลย ยังไงลองไปใช้งานตัวแอปพลิเคชัน SteelSeries ดูนะครับ และที่สำคัญครับ คุณสามารถซื้อหูฟังนี้ได้ที่ Mercular นะครับช็อปสินค้าแท้ออนไลน์ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ส่งฟรีทั่วไทย ซึ่งราคาตอน flash sale เนี่ยมีลดถึง สี่พัน กว่าบาทถูกมากๆนะครับ ยังไงลิงก์ที่ description เลยนะครับ ลิงก์ที่ description นะ ลิงก์ที่ description วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าคุณจะกดตู้ไหนดีระหว่างตู้ผัวของผมกับผัวคนอื่น จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเลือกได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยแยกการทำงานกันอย่างชัดเจนผัวของผมก็คือพี่แต้มนะครับ การทำงานหลักๆเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดี และก็สามารถแปะไม้ได้ถี่ครับทำให้เป็นตัวละครที่จำเป็นต้องยืนในสนามครับ ตัวตัว Kazuha เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีหน้าที่ช่วยเติม damage แล้วก็ช่วย buff ให้กับเพื่อนและรวบให้กับเพื่อนได้ ถือว่าเป็นตัว utility ครับ โดยถ้าใครถามแค่นี้คิดแค่นี้เลยไม่รู้จะเอายังไงดี ผมให้คุณ สอง ข้อแล้วคุณเลือกตามนี้เลย อย่างที่หนึ่งคือถ้าคุณไม่ได้ต้องการตัว damage ธาตุไม้เพิ่ม คุณมีตัวแปะธาตุไม้แล้ว หรือคุณจะเปิดตัวอื่นมาเพื่อมาเป็นตัวแปะไม้ เปิด Kazuha ดีกว่าครับ ถ้าคุณต้องการตัวรวบคุณมีปัญหาเรื่องคุณแพ็คมอนลำบากในมอนหลาย ๆ ตัวเพราะว่ามอนบางตัวเนี่ยเราไม่สามารถใช้รวบของซูโครสได้ แต่ว่าของ Kazuha เนี่ยมันสามารถกระตุกขาเข้ามาหน่อยหนึ่งทำให้สามารถกึ่งรวบได้ในมอนพวกนั้น แล้วเวลามอนติดสถานะ frozen เนี่ยก็สามารถดึงมอนมาซ้อนกันเป็นจุดจุดเดียวได้ให้เลือก Kazuha ครับแต่กลับกันถ้าเกิดว่าคุณมีตัวรวบเยอะแยะไปหมดแล้วคุณมีทั้งเวนตี้ทั้งซูโครสแล้วคุณอยากได้ตัวทำ damage แบบแน่นๆ คุณอยากเล่น hyper bloom แล้วก็อยากมี damage เพิ่มอีกเปิดพี่แต้มเลยครับผัวผมดีครับหรือคุณแค่อยากได้ตัวแปะไม้แน่นๆสักตัวหนึ่งเนี่ยตัวละครอย่างแต้มดีมากๆครับแต่ว่าจะฮิวไม่ได้นะครับเพราะเป็นตัวละครประเภทดาบนะ ส่วนตู้อาวุธเนี่ยมันดีทั้ง สอง ชิ้นเลยครับที่เป็น ห้า ดาว ตัวดาบ Freedom Sworn เนี่ยเวลามันติดผลของมันขึ้นมาคุณจะเห็นแบบในจอนะครับว่ามันจะมีสัญลักษณ์ที่ตัวละครเราขึ้นมาให้เห็นว่าเออติด buff แล้วนะ โดยเงื่อนไขของมันก็เพียงแค่คุณทำปฏิกิริยาธาตุสองครั้ง มันก็จะติดขึ้นมาได้เองเลยครับซึ่งจริงๆมันให้เบนเนตใช้ได้นะครับเหมือนใน setup ที่คุณเห็นตอนนี้เนาะมันสามารถทำได้ในตี้ Raiden Nation นะครับมันก็จะบวก attack ให้ทุกคนเลย และ EM ในตี้นี้เนี่ยตัวเซียงหลิงสามารถเอาไปใช้ snapshot กับปฏิกิริยาระเหยได้ครับมันก็เลยทำให้ดาบเล่มนี้มันก็ยังใช้ได้กับตัวอื่นต่อให้ไม่ใช่ Kazuha ก็ตามนะครับส่วนตัวดาบ ห้า ดาวของพี่แต้มหรือผัวของผมอันนี้เป็นดาบที่ให้ critical damage tier สูงมันก็เลยเป็นดาบที่ดีม มากๆ ฉะนั้นไอ้ดาบเล่มนี้ต่อให้อนาคตคุณไปเจอตัวละครตัวใหม่ๆที่ทำ damage ได้ใช้ defense ใช้ เอช พี ไอ้ดาบพวกนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ เพราะว่ามันให้ critical damage tier สูง ส่วน attack เนี่ยมันให้เป็น tier ต่ำนั่นเอง มันเลยทำให้ใส่กับพวกตัวละครที่ไม่ได้ใช้ attack ได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องผลของมันต่อให้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีครับมันโอเคอยู่ feel คล้ายๆเจดนั่นแหละครับ แต่ว่าจะคุ้มหน่อยกับตัวที่สามารถใช้ความชำนาญธาตุได้แต่ถ้าห้าดาวภาษีดูดีมากครับสำหรับตัวนี้ แต่กลับกันเนี่ยตัว สี่ ดาวมันจะมีที่ผมชอบจริง ๆ อยู่ สอง อันครับ หนึ่ง คือฟาวเนียสครับผมฟาวเนียสผมจะชอบแค่เฉพาะดาบมือเดียว เพราะว่าคัมภีร์เวทเนี่ยคนใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับฉะนั้นถ้าถามผมผมว่าฟาวเนียสดีที่จะเปิดหาครับ ถ้าได้ ห้า ดาวมาก็ถือว่าฟลุกอะไรประมาณนั้น เพราะว่าตัวใช้ฟาโวเยอะเหลือเกิน Kazuha ก็ใช้ดี เพราะว่าตัวดาบฟาโวเนี่ยตระกูลฟาโวเนียสละกันมันจะสามารถช่วยคุณได้พลังงาน เวลาคุณโจมตีใส่ศัตรูแล้วติด cri แต่คุณต้องยืนในสนามนะครับจะทำอะไรก็ได้จะ skill ท่าไม้ตายขอให้มันติด cri มันจะมีโอกาสได้พลังงานใสๆลอยขึ้นมาที่พื้นครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะเป็น Wave Breaker ครับ Wave Breaker เนี่ยจะเป็นหอกที่ทำให้ท่าไม้ตายแรงมากๆครับเรามีตัวเทพที่โผล่มาในตู้อย่างตัวเซียงหลิงเนาะซึ่งมุมขวาบนจะมีคลิปอยู่นะครับเปรียบเทียบ damage ของตัวเซียงหลิงเนาะก็ไปกดที่นั่นดูก็ได้นะครับตัวเซียงหลิงเองเนี่ย damage มาจาก ulti อย่างเดียวเลย แล้วหอกอันนี้ก็บวก damage จาก ulti ก็เลยทำให้ใช้ดีมากๆ ต้องมีประมาณขัดสามถึงจะเทียบเคียงได้กับหอกปลา ซึ่งคุณก็จะสามารถถอดหอกปลาให้คนอื่นใช้ได้ เพราะว่ามันจะมีโรซาเรียอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้แบบนี้ได้ดีเช่นเดียวกัน feel คล้ายๆกันกับเซียงหลิงเลยครับแต่ความพิเศษของ Wave Breaker อีกหนึ่งอย่างเนี่ยคุณจะเห็นได้มันเป็นอาวุธที่มี เอ ที เค tier สูงครับมันได้ base เอ ที เค tier สูงมันเลยทำให้ตัวละครบางตัวมันใช้ได้ แต่ปัญหาของมันก็คือไอหอกอันเนี้ยมันไม่สามารถหาได้ทั่วไป เพราะว่าเป็นหอก limited ฉะนั้นลำบากแน่ๆ ถ้าจะขัด ห้า ครับส่วนตัวอาวุธอีกชิ้นที่มาในซีรีส์เดียวกันก็คือมูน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 เนี่ยณปัจจุบันตัวละครธนูที่เอามาแค่กด ulti เป็นหลักเลยเนี่ยยังไม่มีขนาดนั้นครับส่วนดาบแซกก็ณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีคนใช้เยอะแยะนะครับมันก็เลยทำให้ผมมองว่าอืมเฉยๆฉะนั้นตู้นี้ผมให้แค่ฟาวเนียสซอสกับ Wave Breaker ฟินสองชิ้นเลยครับส่วน ห้า ดาวดีทั้งคู่ครับจะเปิดหรือไม่เปิดตัดสินใจเอาเองนะสำหรับตัวแรกที่จะคุยกันก็คือพี่แต้มนะครับจะมีข้อควรรู้อยู่ที่มุมขวาบนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมุมขวาบนหายไปแล้ว คุณจะเจอการ์ดอีกใบหนึ่งก็คือเป็นการ์ดเปรียบเทียบอาวุธของตัวพี่แต้มนะครับคุณก็ไปดูเอาละกันนะครับมันจะขึ้นต่อกันเลยฉะนั้นอันไหนขึ้นก็จิ้มอันนั้นนะครับโอเคได้จะไปดูอันไหนก็ไปดู ตรงนี้เราจะคุยกันคร่าวๆนะครับว่าตัวละครมันเด่นตรงไหนละกันนะครับสำหรับพี่แต้มตัวละครจะเด่นที่การใช้งานของ skill ครับโดย skill เนี่ยจะเป็นการช่วยโจมตีออกมาจากกระจกของเราครับโดยกระจกของเราเนี่ยจะสามารถโจมตีได้ดี เพราะว่ามันสามารถติดปฏิกิริยาธาตุไม่ปกติถ้าเทียบกับไม้ตัวอื่นๆครับปกติตัวละครธาตุไม้เนี่ยการติดปฏิกิริยาธาตุเราเรียกว่า ไอ ซี ดี นะครับจะเป็น หนึ่ง เว้น สอง สาม หรือว่าเป็นที่ normal ไอ ซี ดี คือเป็นจำนวนวินาทีไปเลยครับแต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยตัวกระจกสามารถติดได้ครั้งเว้นครั้ง เราเลยพยายามเลี้ยงให้กระจกมี stack ที่ หนึ่ง หรือ สาม stack เสมอนั่นเองครับส่วนวิธีการ combo ให้ดีที่สุดคือคุณจะทำการกด ulti คุณจะโจมตี รัวๆจนกระจกสาดมาสองครั้งแล้วคุณจะใช้ skill หรือคุณจะชาร์จโจมตีเพื่อเติม stack กระจกจนมันสาดมาอีกสองครั้งแล้วคุณก็ใช้ skill หรือชาร์จโจมตีที่คุณยังเหลือนะครับมันต้องผลัดกันใช้เพื่อเติมกระจกเพื่อ maintain ให้กระจกมีอยู่สามตลอดเวลานั่นเองครับฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องกดท่าไม้ตายให้ด้วยครับซึ่งมันก็เลยทำให้ท่าไม้ตายของคุณจะมีการโจมตีแค่เฉพาะโจมตีพื้นฐานสี่ครั้งเท่านั้นครับมันก็เลยไม่ได้มี damage อะไรขนาดนั้นส่วนมากแล้ว damage จะมาจากตัว skill ของเราแล้วก็โจมตีปกติของเราที่ช่วยเติมมานั่นเองครับแต่ว่าพี่แต้มแปะไม้ถี่มากนะครับแค่ skill บุกก็แปะสองทีแล้วสามนาทีหนึ่งยังมีตีธรรมดากับชาร์จตีโอ้โหแปะแน่นๆแล้วตัวนี้ตีธรรมดากับชาร์จตี ไอ ซี ดี แยกกันอีกครับ พระเจ้าถี่เหลือเกินฉะนั้นตัว Artifacts เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าปัจจุบันเราจะใส่เป็น Gilded Dream กันไปก่อนครับเพราะว่ายังไม่มีเซตที่ดีกว่านี้ถ้าเรามีตัวละครตัวอื่นใส่เซตสี่ไม้ให้เราแล้วครับถ้าเราไม่มีเราเองต้องใส่สี่ไม้นะครับอันนั้นจะแรงที่สุดถ้าไม่มี Gilded Dream สามารถใส่ยำได้ส่วนเรื่องว่า balance Artifact ยังไงใส่อะไรแล้วคุ้มค่าเนี่ยการ์ดอยู่ที่มุมขวาบนนะครับกดคลิกไปได้เลยตัว Artifact อันนี้นะครับออฟหลักที่ผมจะแนะนำเนาะคือถ้วยไม้นาฬิกาความชำนาญธาตุหรือรีพลังงานครับแล้วก็หมวกเติมค่า critical คุณแค่นั้นแหละฮะใส่ยำก็ได้นะครับถ้ามันหาไม่ได้แต่ต้องมีคนใส่สีไม้นะครับส่วนตัวอาวุธเนี่ยผมมาเชียร์ว่าให้เลือกอาวุธที่ให้ critical ครับผมมันจะใช้งานดีมากๆในคลิปเมื่อกี้ที่ผมแปะไว้ให้ที่พูดถึงเนี่ยก็จะมีพูดถึงเรื่องของอาวุธเช่นเดียวกันนะครับมันรวมอยู่ด้วยกันเลยทั้งอาวุธแล้วก็ artifact เนาะไปดูเปรียบเทียบลำดับตรงนั้นได้นะครับส่วน recommendation เนาะส่วนตัวผมเชียร์ว่าการใส่ดาบเขียวจะทำให้ทำของได้ง่ายกว่าการใส่ดาบประจำตัวครับถึงแม้ว่าผมจะมีดาบประจำตัวผมก็ยังใส่ดาบเขียวอยู่เพราะว่า balance ของของผมดาบเขียวแรงกว่าครับไม่ใช่ประจำตัวมันไม่ดีนะแต่ว่าถ้าผมใส่ดาบเขียวมันเป็นอย่างนี้แหละครับต่อไปคือ Kazuha ครับอย่าแซวเรื่องของหายไปชิ้นหนึ่งผมขี้เกียจสลับแล้วแล้วก็อย่าแซวเรื่อง Constellation ที่ผมเปิดไว้แต่ว่าไม่ได้ปลดเดี๋ยวคิดว่าจะเริ่มไล่ปลดพลังตัวละครแล้วตอนนี้เกมมันหลายปีแล้วยอมปลดแล้วคอนเทนต์มันทำไปเยอะแล้วน่าจะไม่มีปัญหาแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีเวอร์ชันอัปเดตอยู่ประมาณหนึ่งซึ่งก็อธิบายไปค่อนข้างละเอียดเลยนะครับน่าจะเป็นคลิปที่ยาวมากๆของ Kazuha การ์ดอยู่มุมขวาบนครับประมาณสี่สิบนาทีได้มั้งที่ทำไว้เพราะว่าตัวมันก็น่าขายมากจริงๆนะครับกดที่การ์ดเอาละกันถ้าอยากได้ละเอียดกว่านี้ตรงนี้มันแค่คร่าวๆตัวละครตัวนี้เนี่ยจุดเด่นหลักๆคือสามารถใช้งาน skill เพื่อรวบ monster ได้และ skill ก็สามารถจะเอามา buff โบนัสความเสียหายให้กับเพื่อนๆได้โดยคิดจากการที่คุณทำการ swirl หรือกระจายธาตุนั้นๆแล้วก็จะแจก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของค่าความชำนาญธาตุของคุณนั่นเองครับโดยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ skill ของ Kazuha เนี่ยสามารถ swirl ได้ถึงสองครั้งเลยนะครับตอนกดแล้วก็ตอนทุ่มโจมตีลงมาจะมีการระเบิดลมอีกหนึ่งทีด้วยซึ่งไอ้ระเบิดลมอันนั้นก็ swirl ได้เช่นเดียวกันครับก็เลยเป็นตัวละครที่ในหนึ่งตัวสามารถ double swirl สองธาตุได้แบบง่ายๆครับการ double swirl ก็จะเป็นแบบในคลิปที่คุณเห็นเลยนะครับก็คือผมเอาชายแปะน้ำก่อนเสร็จแล้วก็เอาเบนเน็ตแปะไฟเข้าไป ในการกด ulti เกจน้ำยังเหลืออยู่ Kazuha กด skill ไว้ แล้วก็ล้างเกจน้ำออกทุ่มโจมตีลงมา ด้วยชิฮายาบุรุเป็นไฟ แล้วก็มีลมระเบิดไฟออกเพื่อ swirl ไฟก็เลยทำให้ swirl ได้ทั้งน้ำแล้วก็ไฟนั่นเองครับ ตัวมันก็เลยดีมากครับ เพราะว่าถ่ายแค่ skill อย่างเดียวคือดีคือจบคือเลิศเลอ perfect ส่วน ulti เนี่ยข้อดีของมันคือเกจมันหนามากคุณจะเห็นที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็น Abyss สิบสองขีดหนึ่งครึ่งล่างของ patch นี้นะครับมันสบายมากเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะแพ้เป็นน้ำแข็ง แต่ว่าด้วยความที่วงมันกว้างมากเนาะแล้วก็พอมันกระจายลมโดนทุกตัวเนี่ยถ้ามันมันยิงใกล้ๆกันหน่อยมันก็ swirl กันเองได้อีกครับเช่นลมไปโดนตัวน้ำแข็งสองตัวน้ำแข็งทั้งสองตัวก็กระจายน้ำแข็งออกมาแล้วก็ไปโดนตัวน้ำด้วยตัวน้ำก็เลยยับแม่ยับไปเลยทีเดียวครับคือโคตรขาย Kazuha แต่ก็ไม่ได้ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะถ้าแพ็คมอนไม่ได้ก็ชิบหายเหมือนกันครับผมต่อไปจะเป็นเรื่องของการรวบที่มัน specific ของ Kazuha นะครับ Kazuha เนี่ยเวลาการรวบเนาะมันจะมีการสร้างตัวรวบขึ้นมาอยู่ตรงที่เราทำการทุ่มโจมตีลงไปครับถ้าเราไม่ทุ่มโจมตีลงไปจะไม่มีรวบโผล่มามอนในเกมเซตใหม่ๆหลายๆตัวกวนตีนมันจะรวบไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าติด frozen จะสามารถรวบได้อะไรแบบนี้ครับหรือมันจะมีแค่กระตุกเล็กน้อยแบบนี้ครับแต่ว่า Kazuha เวลากด skill ค้างเนี่ยมอนประเภทนั้นๆจะถูกแบบดึงขาเข้ามามันไม่ได้เชิงรวบนะครับดึงขาเข้ามาได้นิดหนึ่งครับถ้าเรา set up ทีม frozen อย่างพวกอายากะไว้เนี่ยมันก็จะใช้งานได้ง่ายมากเพราะว่าเรา set up ไว้และพอทุ่มโจมตีลงไปมันก็ดึงรวบเข้ามาครับแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องหนึ่งนะเพราะเวลาเราทุ่มโจมตีลงมาเนี่ยนับเป็น damage ประเภทหนักมันเลยทำให้น้ำแข็งแตกได้ถ้าเกิดว่าตัวแปะน้ำเราไม่ดีมากนักเราเล่นยังไม่เซียนเนี่ยน้ำแข็งแตกแล้วมันอาจจะกระจายแล้วแยกทางกันแล้วไม่โดน ulti อายากะได้มันมีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันใช้งานดีมากๆในเรื่องรวบครับข้อเสียของเรื่องรวบของ Kazuha จะมีแค่เรื่องเดียวคือมันไม่ได้รวบได้ทั้งจักรวาลแบบเวนตี้แค่นั้นเองครับเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราคุยกันเรื่องรวบเนี่ยเวนตี้นี่คือที่สุดของแจ้แล้วครับถ้าคุณทำให้มอนติด frozen มันอยู่ไกลหน่อยมันก็โดนลากเข้ามาได้เช่นเดียวกันก็อาจจะฝึกเทคนิคการเล่นที่แตกต่างกันมอนกระจัดกระจายเยอะๆเวนตี้จะใช้ดีถ้ามอนไม่ได้กระจัดกระจายมาก Kazuha จะใช้ดีครับส่วนเรื่อง artifact เนี่ยเราใส่เป็นความชำนาญธาตุล้วนครับผมโดยถ้าให้ดีอยากให้มีค่ารีพลังงานติดในกรณีที่คุณไม่ได้ถืออาวุธเป็นอาวุธพวกให้พลังงานแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีถืออาวุธที่เป็นให้พลังงานอยู่แล้วความชำนาญธาตุล้วนเลยแต่จะอยากให้มี critical rate ติดเพราะว่าคุณจะสามารถติดฟาโวได้คุณจะสามารถมี damage จากการที่มันติด crit ได้ขึ้นมานั่นเองครับฉะนั้นหลักๆแล้วใส่แค่นี้เซตต้องใส่สี่ลมเท่านั้นห้ามใส่เซตอื่นเซตนี้โกงมากแล้วครับส่วนเรื่องดาวตัวนี้จะพูดให้หน่อยนะครับจะมีตัว ซี สอง ที่สามารถเพิ่มความชำนาญธาตุได้ให้ทั้งตัวเราเองเท่ากับเราก็ buff เพื่อนได้มากขึ้นแล้วก็เพื่อนที่ยืนในสนามอันนี้ช่วยได้เยอะมากๆครับก็เหมือนแจกมูลค่า substat ให้ทุกๆคนที่เอาอีกความชำนาญธาตุไปใช้ได้สองร้อยหน่วยแต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับปฏิกิริยาที่เป็นไม้ปัจจุบันที่เล่นๆกันอยู่เนี่ยไม่มีปฏิกิริยาไหนที่เป็นไม้ที่สามารถเอาความชำนาญธาตุของตัว Kazuha ไป snapshot ได้นะครับคำว่า snapshot ก็คือเอาไปใช้โดยที่ ไม่ต้องอยู่ในสนามก็ยังคงได้ buff อยู่อะไรแบบนั้นนะครับในกรณีของ buff Kazuha ตรงนี้ ถ้าเป็นตี้อย่างชายเนชั่นได้ใช้ครับ เพราะว่าเซียงหลิงเอา EM สองร้อย ไประเหยได้ แต่ overload ไม่ได้นะครับ มันจะแยกกันระหว่างชำนาญธาตุเอาไปใช้ได้กับใช้ไม่ได้ หลักๆ ให้เข้าใจแบบนี้แล้วกันครับ ถ้าใช้ไม่ได้เนี่ยจะเป็นประเภทที่เราเรียกว่า transformative reaction หรือว่าไอประเภทที่เป็น spread quicken aggravate พวกนี้ก็จะใช้ไม่ได้ครับ ไอส่วนพวกระเหยละลาย สอง อันเนี้ยสามารถเอาไป snapshot ได้นะ ต่อไปมาคุยถึงตัวสี่ดาวกันบ้างครับโพแรกผมจะคุยที่เหยาๆก่อน เอ้ยผมลืมสลับของโอ้ตายแล้วสำหรับเหยาๆเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำแค่เลือดแล้วก็ healing ครับผมโดยในบางทีมเราจะอยากกด ulti เพื่อแปะไม้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของตัวละครให้ฟังละกันครับ ตัวนี้จะทำการ heal โดยการใช้ skill ครับ โดยน้องจะเขวี้ยงหัวไชเท้า หัวไชเท้าจะเขวี้ยงไปหาคุณ ถ้าคุณเลือดน้อย ถ้าคุณเลือดเยอะหัวไชเท้าจะเขวี้ยงไปหามอนครับ จริงๆยืนใกล้หัวไชเท้าก็ได้ฮิวไปด้วยนั่นแหละตอนมันระเบิดครับ เอาเป็นว่าหัวไชเท้าเอาไว้ฮิวครับ โดยหัวไชเท้าเนี่ย เอ้ย โดยตัวเขวี้ยงหัวไชเท้าเนี่ยสามารถอยู่ได้ สิบ วิ แล้วก็มี downtime ที่ ห้า วินาทีครับ การแปะไม้เป็น normal ไอ ที ดี ก็เลยแปะไม่ถี่ขนาดนั้น ส่วนตัว ulti เนี่ยจะเป็นการ boost heal ขึ้นมาครับ โดยมันจะค่อยๆฮิวขึ้นมาทีละนิดนะครับ โดยการสะสมจากจำนวนกระต่ายที่เรามีครับ เพราะเวลากด ulti เนี่ยกระต่ายจะออกมาเยอะมาก แต่ถ้าคุณสลับตัวออกจากสนามเนี่ยกระต่ายพวกนั้นจะหายไปเลยเหลือแค่กระต่ายที่มาจากการใช้งาน skill เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเรากด ulti หลักๆ เพื่อเร่ง burst heal ขึ้นมาโดยเสียเวลายืนสนามแป๊บหนึ่งหรือเพื่อเร่งให้สามารถแปะไม้ได้ถี่ๆเพราะว่ามันจะมีตัวมาเฟียงเต็มไปหมดเลยครับปุ๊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 บเยอะมากก็เลยทำให้น้องสามารถใช้งานได้ในตี้ประเภทที่ต้องการเรื่องการแปะไม้แล้วก็ฮิวด้วย แต่ว่าไม่ต้องการอะไรอื่นมากกว่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ตี้ที่ต้องการไม้รองเพราะมีไม้หลักแล้ว เหมือนเอาไว้ช่วยแปะเขตไม้เฉยๆ หรือว่าพวกตี้ aggravate ที่เอออยากจะให้มันติด aggravate แต่ว่าไม่ได้อยากให้ตัวไม้มันมี damage อะไร เพราะว่าไฟฟ้ามี damage หนักแล้วเหยาๆก็จะตอบโจทย์ในเรื่องเรื่องนั้นครับเพราะมันฮิวได้ในตัวเดียว แต่ว่าตอนเจอมันกลุ่มจะลำบากนิดหนึ่งนะต่อไปคือเซียงหลิงที่ฉายาเหมือนเทพไฟเพราะตอนนี้เทพไฟจริงๆยังไม่มาครับเซียงหลิงเนี่ยเป็นตัวละครที่แรงมากๆครับจากสิ่งที่เราเรียกว่า ulti แล้วเทคนิคที่เราเรียกว่า Double Pyronado ครับดู Double Pyronado ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะหลักๆการทำงานก็คือเราจะทำการให้ตัว ulti ของเซียงหลิงเนี่ยมันวิ่งเบิ้ลครับซึ่งเรื่องนี้ผมทำไว้แบบละเอียดในข้อควรรู้ชายการ์ดอยู่ที่มุมขวาบนนะครับก็กดไปที่ข้อควรรู้ชายแล้วข้ามไปดูที่หัวข้อ Double Pyronado ได้ครับโดยปัจจุบันก็จะมีอัปเดตแล้วคือเห็นเขาว่ากลับมาวิ่งสวนนาฬิกาเร็วกว่าวิ่งตามทางนาฬิกาเหมือนที่ผมทำอยู่ในคลิปแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่ทำคลิปแก้นะครับเพราะว่าเห็นเขาว่ามันต่างนิดเดียวก็เลยอืมช่างมันเถอะบางคนเขาฝึกกันชินไปแล้ว แต่ว่าผมทำได้ทั้งสองฝั่งนะ แต่ว่าฝั่งที่เป็นฝั่งตามเข็มนาฬิกาผมชินกว่าครับ ซึ่งตัว ulti ของเซียงหลิงเนี่ยความโกงของมันก็คือมันไม่มี ไอ ซี ดี ครับทุกครั้งที่ ulti เซียงหลิงโดนศัตรูสามารถติดระเหยและ overload พร้อมกันได้ตลอดเหมือนในที่ Raiden Nation ที่คุณเห็นผมเล่นในร่างมืด ซึ่งก็คือร่างมืดเมื่อวานที่ตอนอัดคลิปนั่นแหละครับนั่นแหละครับมันก็เลยแรงแบบแรงไร้สาระเลยครับเพราะว่า มันสามารถติดระเหยได้ทุกรอบครับระยะเวลาของ ulti เนี่ยสิบสี่ วินะ มันจะมีตัว Constellation สี่ ที่จะช่วยในเรื่องนี้อยู่ ฉะนั้นเซียงหลิงบังคับมี Constellation สี่ เพื่อให้เก่งขึ้นมากๆครับ มีเกินกว่านี้ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะ มีแค่ ซี สี่ คือจบ ฉะนั้นตัวละครตัวนี้ก็เลยบิวมาด้วยเหตุผลเดียวเลยคือเอามาทำ damage เป็นหลักจริงๆในบางตี้เอามาแปะไฟ เช่นพวกการวี reverse melt แต่ขออนุญาตไม่ขึ้น footage นะครับ เราก็จะใส่ artifact หลักๆเป็น Emblem of Severed Fate เพราะว่าเราทำพลังงานเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เราต้องการให้ตัวเซียงหลิงเนี่ยมี damage แรงๆ เราก็เลยใส่ Emblem เพราะว่า damage ของน้องมาจาก ulti อย่างเดียว ส่วนเรื่องการเปรียบเทียบ damage การ์ดอยู่มุมขวาบนครับ ข้อควรรู้มันเก่าแล้ว อีกอย่างตัวนี้มันมีแค่ ulti ไม่ต้องไปซีเรียสมากสำหรับเรื่องข้อควรรู้ก็ได้ครับ ก็ดูแค่กราฟมุมขวาบนว่าใส่ของใส่ balance ประมาณไหนได้ damage ประมาณไหน แค่นั้นก็พอครับ มีบอกหมดทั้ง overload และไม่ overload ครับ ส่วนเรื่องอาวุธเนี่ยก็คือหอกปลาหรือ Wavebreaker Fin ใช้ได้เลยนะครับโฮมาถ้ามีถ้า balance crit rate สูงๆไม่ได้เบากว่า The Catch นะครับ ฉะนั้นระวังอย่าโดนอาวุธ ห้า ดาวหลอกนะครับเพราะน้องชอบตกปลา ตัวต่อไปก็คือเฮโซครับเฮโซเนี่ยจุดเด่นคือสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างแรงโดยเป็น damage จาก เอ ที เค นะครับ จะต่างกับตัวซูโครสที่ใช้กันที่สามารถทำ damage ได้แรงเหมือนกันแต่ทำจากความชำนาญธาตุและ buff ให้เพื่อนแทน แต่เฮโซเนี่ยจุดเด่นหลักๆที่อยากให้ทดลองกันก็คือตัวมันเล่นมันครับ มันเข้าไปต่อยเตะมอนมันเล่นมัน แต่มันเสี่ยงตายมากเลยนะ แต่มันเล่นมันแล้วก็เวลามันกดชาร์จตีเนี่ยมันจะไม่มี ไอ ซี ดี ครับ ตีธรรมดากับชาร์จตีของตัวละครประเภทสื่อเวทมันไม่มี ไอ ซี ดี อยู่แล้วนะครับ มันเลยทำให้มันสามารถติดปฏิกิริยาธาตุได้ติดกันเลยครับทั้งสองฮิตตีธรรมดาติดชาร์จตีติดตีธรรมดาติดชาร์จตีติด และตัวเฮโซเนี่ยใช้ค่า stamina ในการชาร์จตีน้อยมากๆด้วย ก็เลยไปเก่งในเรื่องนั้นครับ ส่วนเรื่องพรสวรรค์เนี่ยต้องใช้หมดทั้ง สาม อันครับ แต่ว่าหลักๆจะมาจาก skill กับโจมตีปกติมากกว่าครับ โดย skill เนี่ยก่อนใช้งานให้คุณสังเกตสัญลักษณ์ที่จะเป็นอยู่ข้างๆตัวในจอที่คุณเห็นตอนนี้นะครับ ถ้าเต็มสี่ลูกค่อยใช้จะคุ้มเรื่อง damage ครับ ยิ่งตรงนี้มีเยอะยิ่งทำให้ damage จากการใช้ skill แรงขึ้นเต็มที่ สี่ ครับ โดยวิธีการได้ก็คือคุณต้องทำให้เกิดเอฟเฟกต์กระจายขึ้นมาแล้วคุณจะได้อันนี้ขึ้นมาเองครับ เราเรียกอันนี้ว่า declension ครับผม สไตล์การเล่นไม่มีอะไรเลยครับ คุณเล่นเป็นตัวทำ damage โดยที่มีเพื่อนช่วยเติม damage แล้วเราก็ใส่เป็น artifact ซีร่มเพื่อให้ตัวละครตัวนี้ลดต้านทานให้กับเพื่อนได้ และเพื่อนก็ทำ damage ได้ครับ แล้วเราก็ทำ damage ได้แค่นั้นแหละครับตัวละคร ส่วนเรื่องชำนาญธาตุเนี่ยใช้ได้ครับใช้ดีด้วย โดยการใช้ชำนาญธาตุเนี่ยจะเน้นให้ติด swirl แรงๆ ถ้าเป็นมอนกลุ่มจะใช้ดีมากๆครับ แต่ว่าคุณก็ต้องได้ตีรัวๆทีๆจริงๆนะ มันถึงจะใช้คุ้มนะครับ ส่วนเรื่อง เอ ที เค ใช้ดีเหมือนกันครับ เพราะว่ามันจะมีตัว Constellation หก ที่จะเพิ่ม crit rate กับ crit damage ให้คุณครับ เพิ่มเยอะมากนะครับ เพราะว่า crit rate crit damage ที่ให้มาเนี่ยมันจะเพิ่มตาม stack ของไอ้ตัว skill เราที่เราพูดกันไปถึงก่อนหน้านี้ที่เป็นวงๆที่เป็นกลีบๆนั่นแหละครับ บวกเยอะมากครับบวก crit rate crit damage เยอะมากๆครับ เอาเป็นว่าถ้าเซตมาดีๆ ต่อยทีละแสนมีให้เห็นแบบที่ไม่ทำ showcase นะครับแบบต่อยทีละแสนจริงๆอะแต่ว่าใช้ยากเพราะว่าน้องหมัดมวยต้องคุกวงในโอกาสแตกก็สูงเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ ulti ไม่อยากเรียกว่ารวบเรียกว่าดึงมอนมาแล้วจบกันละกันครับ เพราะว่ามันไม่ได้รวบแบบต่อจากนั้นได้อะมันแค่เตะมาแล้วก็จบ ยกเว้นคุณจะมีตัว ซี สอง ที่จะช่วยให้มันเหมือนดึงมอนมาได้อีกวิหนึ่งครับ วิ นิดหนึ่งครับผมเออเอาเป็นว่ายังไงมันใช้ยากกว่าของซูโคสแล้วกัน ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับรีวิวตู้ว่าจะเปิดตู้ไหนดีเนาะส่วนตู้นี้เนี่ยยังไงสี่ดาวมันก็มาดีมากนะครับเพราะว่ามันมีเซียงหลิง แล้วก็เหยาๆบางคนเนี่ยอยากได้ไม้ที่ฮิวได้แบบเป็นไม้ฮิวจริงๆ แล้วก็แค่ช่วยแปะไม้เล็กน้อยๆเนี่ยมือใหม่ตู้นี้ตอบโจทย์มากๆครับจะมีแค่เฮโซที่มันจะซึมๆหน่อยที่แบบเอออย่าเพราะว่าตัวละครมันเล่นยากแค่นั้นเองครับไม่ใช่มันไม่เก่งมันแค่เล่นยากเพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดว่ามือใหม่ส่วนใครชอบเล่นตัวละครหมัดมวยเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มาแล้วก็ damage ไม่ได้แย่ครับในหลายๆครั้งที่ผมเอาไปเล่นใน Abyss เนี่ยบางทีผมเอาไปแค่สามตัวคือเฮโซเซียงหลิงกับเบเนตก็สามารถจบ content ได้เมื่อของถึงนะครับโดยที่ทุกตัวก็ใส่แค่อาวุธสี่ดาวล้วนก็เป็น challenge ประจำที่ผมชอบทำเนาะซึ่งกับเฮโซเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆที่จะเอาไปเล่นแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันมี damage ครับมันใช้งานได้มันต่อยทีละเกือบแสนได้มันโอเคมากๆครับส่วนตัวห้าดาวเนี่ยพี่แต้มก็เป็นตัว damage ที่ดีมากๆเพราะว่ามันยืดหยุ่นตรงที่มันสามารถใส่ตัวแปะน้ำไปกัน damage ได้แล้วมันก็สามารถใส่ตัวไฟฟ้าไประเบิดมะเฟืองหรือว่าใส่ไฟไประเบิดมะเฟืองแต่จริงไฟระเบิดมะเฟืองมันสู้ไฟฟ้าไม่ได้นะเพราะว่าพี่แต้มแกจะเก่งมอนเดี่ยวนะครับแล้วก็ไฟฟ้ามันจะไประเบิดมะเฟืองดีมอนกลุ่มพี่แต้มก็เก่งนะแต่ปัญหาของพี่แต้มก็คือถ้าเป็นมอนกลุ่มต้องเรียงให้กระจกมันสาดถูกทางครับจะได้ damage ดีๆถ้ากระจกสาดผิดทางตัวข้างๆไม่โดนมันจะไม่มี damage ส่วน Kazuha เนี่ยมันดีมากอยู่แล้วแหละครับเป็น utility ที่อยากจะให้มีกันทุกๆคนเลยเพราะว่ามัน buff ได้มันรวบมอนได้มอนบางประเภทต้องใช้ Kazuha รวบเท่านั้นครับก็ผมเชียร์ Kazuha มากกว่าแต้มถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเลยสักตัวส่วนคุณจะเปิดอะไรนั้นตัดสินใจเองเลยครับผัวใครผัวมันแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบาย